สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะอ้อจะมาใช้ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของ Aurame ค่ะ นี่เลยนะคะ Aurame Triple Rose Concentrate Serum นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวไปนะคะ วันนี้อ้อจะมาใช้เป็นวันแรกค่ะ นี่เลยแกะกล่องใหม่ เป็นขวดแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็บีบไปเลยสองปั๊มแบบนี้นะคะ เนื้อเซรั่มเป็นแบบนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยถามว่าคนท้องใช้ได้ไหมใช้ได้ค่ะ เพราะว่าไม่มีส่วนผสมของพาราเบนที่เป็นสารอันตรายต่อคนท้องนะคะ เพราะว่าอ้อตอนนี้ท้องแปดเดือนแล้ว <laughs> ก็ไม่มีสารอันตรายแน่นอนใช้ปลอดภัยนะคะ นี่เลย ทาไปนะคะ เนื้อเซรั่มบางเบานะคะ นี่ทาไปเลยนะคะ แล้วก็อ้อจะมาอัดคลิปถ่ายให้ดูทุกวันเลยนะคะ เป็นเวลา ยี่สิบเอ็ด วันค่ะ เพื่อที่จะดูการเปลี่ยนแปลงของใบหน้านะคะว่ามันดีขึ้นยังไงบ้างนะคะ นี่เลยค่ะ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันแรกนะคะ ที่เริ่มทานะคะ นี่เลยเซรั่ม Aurame นะคะ แล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้อ้อจะมาทาให้ดูอีกและบอกความรู้สึกว่าหลังจากทาไปแล้ววันนี้มันเป็นยังไงบ้างนะคะ